กิจกรรมวันนี้คือ พาพี่สัตว์กลับบ้าน อาเกนจะต้องหาบ้านของบรรดาสัตว์ทั้งหลาย แม่จะเริ่มต้นให้ที่ปลาก่อนเลยอย่างแรก อาเกนก็หาตัวต่อไปได้เลยครับ
ปลาเราใส่ไปแล้วปลาเราทำแล้วทำตัวอื่น ตัวไหนเรายังไม่ได้ทำบ้าง นกฮูกนกฮูกอยู่ไหน อันไหนอันไหน ฮู ฮูฮูก็ทำเสียงฮูกฮูกน้ำลายไหลเลย ฮูกบ้านนกฮูกอยู่ไหนลูก บ้านนกฮูกอยู่ไหน ฮูกบ้านอยู่ไหน อ้าวนกฮูกอยู่กับหมาเหรอ <laughs> ใช่เหรอ บ้านนกฮูกอยู่ไหนลูก นกฮูกเกาะอยู่บนต้นไม้ อันไหนคือต้นไม้ ใช่ อ่ะ ทำตัวนี้ ฮูกฮูกฮูก แล้วเราเพิ่งทำยังไงเพิ่งทำท่ายังไงบีทำท่ายังไง ทำไง อ๋อ อ่ะโอเคอ่ะใส่ เออ บี บ้านของบีเนี่ยไม่เข้าเลยเกโอเค แล้วนกล่ะ บ้านของนกอยู่ไหน เอ๊ะ นกเขาอยู่ที่ไหนนะ อาเกนรู้ไหมคะ รู้ไหมลูกบ้านของนกอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะอ๋อ บ้านของนกอยู่ไหนอะทำให้แม่หน่อยเร็ว นกนี่อันนี้นกฮูกลูกอันนี้นก แก้วใช่ใช่ อ๋อนี่คือบ้านของนกแก้วใช่ไหมคะแล้ว บ้านของหมาป๊อกป๊อกหมาป๊อกป๊อกอยู่ไหน อ่ะ อาเกตเอาหนังยางมาใส่ หมาป๊อกป๊อก โอเคใส่หมวกป๊อกป๊อกเอาใส่ โอเค ไปบ้านของหมาป๊อกป๊อกอยู่ไหน โอ้ย อีกนิดนึงมันไกลหน่อยนะบ้านของหมาป๊อกป๊อก เย้ ทุกคนได้กลับบ้านแล้ว นี่บ้านของหมาป๊อกป๊อกมีอะไรเนี่ย กระดูกด้วย เย่แกทำท่าเย่ดิ เย่